ฮวงจุ้ยดีฮวงจุ้ยเรียกทรัพย์ที่ใหม่ของเมืองกรุงเทพ
ให้เราเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ได้รับพลังงานดีๆ
ตอนนี้ชีวิตใครหนักใครเหนื่อยแบบไม่มีเหตุผลทุกอย่างอย่างเต็มที่แต่เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งมีอะไรขยับก้าวหน้าแนะนำที่นี่เลยลานน้ำพุ
ผล ไม่ อ่อน
One Bangkok ที่นี่เหมือนจุดศูนย์กลางของพลังชีวิตน้ำทั้งแสงทั้งเสียง
เพราะ วิต
ที่นี่เป็นลานน้ำพุวงกลมที่มีตึกล้อมรอบพลังงานดีมาก เลือกมาตอน4โมงเย็นเป็นช่วงเวลาที่สมองหลั่งเซโรโทนินฮอร์โมนแห่งความสุขที่ช่วย
สาร
reset ใจ
ลานน้ำพุอยู่ที่ชั้นหนึ่งไม่ว่าคุณจะออกประตูไหนให้มาเริ่มต้นที่ tower 4
ซึ่งจุดเริ่มต้นให้สังเกตจุดนี้เลยเห็นจุดนี้เราก็จะเห็นจุด
เมื่อ
S
ตรงนี้นะคะ S curve
เมื่อเราเดินเข้า S curve แล้ว ให้เดินวนรอบน้ำพุ3รอบตามเข็มนาฬิกา แล้วตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าขอให้น้ำตรงหน้าชะล้างสิ่งที่ไม่จำเป็นในใจให้น้ำช่วยหล่อเลี้ยงความกล้าความสุขความสงบและความสำเร็จในเส้นทางของออนเหนือเป็นเรื่องของการเสริมงานและโอกาสใหม่ๆใต้เสริมชื่อเสียงเสริมความมั่นใจ
โดยออน และขอ ทิศ
ทิศตะวันออกเสริมสุขภาพความคิดสร้างตะวันตกเสริมการเงินโชคลาภใครอยากได้คู่อยากได้ความรักดีๆก็มาขอที่นี่วันนี้ออนขอให้พลังของสายน้ำพาออนเข้าสู่จังหวะแห่งโอกาสใหม่ๆห้ามเลยคือห้ามออกทาง
สรรค์ ส่วน ได้ ส่วนข้อห้าม
เดิม curve ห้ามเดินออกเด็ดขาดเพราะจะเป็นการคืนพลังงานที่ดีเราต้องนำพลังงานที่ดีกลับบ้านเพื่อเป็นแรงผลักแรงส่งของเราจ้า
S ส่วน
เหมือนทัวร์จีนเลยอ่ะ